วันนี้นะครับผมมีแขกรับเชิญท่านหนึ่งท่านเป็นสุภาพบุรุษที่มีความหลงไหลในภาพโบราณภาพเก่านะครับโดยเฉพาะยิ่งภาพภาพขาวดำความพิเศษของท่านก็คือท่านเป็นผู้ที่สามารถฟื้นชีวิตภาพเก่าให้กลับมาดูมีชีวิตชีวาเหมือนกับเพิ่งถ่ายในปัจจุบันได้นะครับและในฐานะที่ผมเองนะครับก็เป็นคนที่มีความสนใจแล้วก็ทำงานด้านการถ่ายภาพบุคคลมาเป็นเวลานานมีความรู้สึกประทับใจเป็นอย่างยิ่งเมื่อเห็นผลงานของท่านนี้นะครับเพราะว่านอกจากที่จะต้องอาศัยความชำนาญความสามารถเป็นพิเศษทั้งในเรื่องของเทคนิคและข้อมูลแล้วและยังต้องเป็นผู้ที่มีความรักในงานด้านนี้อย่างแท้จริงที่สามารถทำงานที่สวยงามมากมายออกสู่สาธารณชนอย่างสม่ำเสมอ ในวันนี้ผมขอแนะนำให้ท่านรู้จักกับคุณวงศกรถุงทองหรือคุณเซบาสเตียนพีทสวัสดีครับ ผมขอเรียกว่าคุณพีทแล้วกันนะครับ
ครับผม
ก่อนอื่นต้องถามเลยว่าคุณพีทจริงๆชื่อจริงชื่อคุณวงศกรถุงทองแต่ว่าในเวลาที่เผยแพร่ผลงานเนี่ยผมจะเห็นชื่อคุณพีทว่าเซบาสเตียนพีท
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มีเพจของตัวเองเพจเฟซบุ๊กชื่อ Color by
เซบาสเตียน พีท
เซบาสเตียนพีท
ครับผม
ชื่อเซบาสเตียนพีทเนี่ยมีที่มาอย่างไงครับ
เป็นชื่อนักบุญครับ เป็นชื่อกลางของผมที่ผมเป็นคาทอลิก
อย่างที่ผมได้เกริ่นนำไปแล้วตอนต้นนะครับว่าคนที่จะทำงานอย่างนี้ได้เนี่ยคงจะต้องเป็นคนที่มีความรักแล้วก็มีความหลงไหลในสิ่งที่ทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพเก่าเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ครับผม
ก็เลยอยากจะถามคุณพีทว่ามีจุดเริ่มต้นยังไงหรือหรืออะไรที่เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความสนใจทางด้านนี้เป็นพิเศษครับ
คือจุดเริ่มต้นเล็กๆ คือมาจากการที่ตอนเป็นเด็กเป็นเด็กที่ชอบอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ แล้วก็ทางครอบครัวก็สนับสนุนให้อ่านหนังสือพวกวรรณกรรมหรือวรรณคดีไทย ซึ่งทำให้เราได้ใกล้ชิดกับประวัติศาสตร์เยอะมาก ซึ่งทีเนี้ยมันก็เป็นคำถามตั้งแต่เด็กแล้วว่า เอ๊ะ ตอนเด็กๆเราเห็นรูปที่เป็นขาวดำอะครับ
ครับ
ทำไมไม่เป็นภาพสีเหมือนปัจจุบัน แล้วเมื่อวันหนึ่งที่เราสามารถที่จะเอาเทคโนโลยีในสมัยใหม่มาคืนชีวิตให้กับภาพถ่ายได้ มันก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่ามันเป็นการเติมเต็มความฝันในวัยเด็กเหมือนกันครับ
ทีนี้ขอถามคุณพีทต่ออีกหน่อยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาพขาวดำลงสีเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่เราก็เคยเห็นกันอยู่มาตั้งแต่ยุคโบราณแล้วนะครับก็มีคนพยายามจะทำแต่ว่าสังเกตดูแล้วเนี่ยความเป็นธรรมชาติและความเหมือนจริงของคุณพีทเนี่ยรู้สึกจะเป็น เป็นงานที่ ต้องบอกว่าพิเศษกว่าที่เคยเห็นมา ข้อแตกต่างนี่จะเกิดจากอะไรครับเกิดจากว่าเทคนิควิธีที่ต่างกันหรือว่าเกิดจากความชำนาญเป็นพิเศษของคุณพีท
คือเนื่องเนื่องจากผมผมมองว่าในการแต่งภาพภาพแต่ละภาพครับมันก็จะมีเทคนิคของอ่าช่างหรือคนทำแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วก็การใช้โปรแกรมที่มันทันสมัยขึ้นหรือใช้นเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปในสมัยก่อนเราก็จะมีภาพลงสีที่เป็นภาพด้วยสีสแตมป์ใช่ไหมครับที่การแต้มแต้มสีลงรูปเลยแต่ทีเนี้ยเมื่อเมื่อมันถึงปัจจุบันมีการใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์มาแล้วเราสามารถที่จะเอาไฟล์ภาพเก่าโดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับภาพเก่าแล้วก็เอาไฟล์ภาพเนี้ยครับมาแต่งทำให้มันเกิดแสงและเงาทำให้เกิดความสมจริงได้มากที่สุดนะครับ
ใช่ครับ เป็นเทคนิคทางดิจิทัลนะครับ
ใช่ครับ
คุณพิษมีพื้นฐานทางด้าน การการเรียนทางด้านศิลปะมาไหมครับ
มีครับเพราะว่าด้วยความที่ผมจบคณะศิลปกรรมมาก่อนก็คือว่าผม
อืม
ผมก็จะเป็นพื้นฐานศิลปะทั่วไปที่เรียนในคณะแต่ว่าในการที่จะมาทำเรื่องภาพลงสีมันจะต้องใช้เทคนิคหลายๆอย่างจากพื้นฐานทางศิลปะแล้วก็อาจจะเป็นในส่วนของการถ่ายภาพซึ่งมามาทำให้ร่วมกันและจริงๆที่สำคัญที่สุดคือการที่เราจะต้องมาบูรณาการในเรื่องของประวัติประวัติศาสตร์ให้มาอยู่กับการถ่ายภาพให้ได้มากที่สุดครับ
แล้วงานที่คุณวิทย์ทำฟื้นชีวิตให้กับภาพโบราณเนี่ยนะครับเป็นงานที่ทำด้วยใจรักเป็นงานอดิเรกเฉยๆหรือว่าเป็นเป็นลักษณะเป็นงานอาชีพด้วยครับ
ครับ จริงๆงานนี้เป็นงานที่เริ่มต้นจากการสนองนีดตัวเองคือใจรักก่อนแล้วก็เมื่อเมื่อเราทำสิ่งที่รักเราได้ออกมาดีที่สุดแล้วผมว่ามันก็เอาสิ่งที่เรารักมาทำเป็นอาชีพประมาณเนี้ยครับ
ก็เรียกว่าสามารถที่จะยึดเป็นอาชีพอย่างยั่งยืนได้เลยนะครับครับแล้วกลุ่มลูกค้าที่ที่มา
ใช่ครับ
ซื้องานของคุณพีทเนี่ยเป็นลักษณะไหนครับคือเป็นการ มาซื้อภาพที่ทำเสร็จแล้วหรือว่าเป็นการนำภาพของบรรพบุรุษตัวเองหรือคนที่คนคนที่รักเนี่ยมาให้ทำสีครับ
จะมีจะมีลูกค้าสองกลุ่มครับก็คือเหมือนเหมือนอย่างแรกคือจะเป็นกลุ่มที่เป็นในสื่อสิ่งพิมพ์หรือเป็นสถานที่ราชการหรือตามราชสกุลต่างๆที่ต้องการจะนำภาพไปใช้ในกิจการที่เกี่ยวเนื่องกันหรือ อ่าการที่แบบมีงานต่างๆ exhibition ต่างๆครับแล้วก็จะเป็นอีกอันหนึ่งคือจะเป็นกลุ่มลูกค้าเฉพาะที่เขาจะนำคือทุกบ้านนะครับเขาจะมีภาพถ่ายครอบครัวเขาจะเอาภาพมาให้ลงสีแบบเป็นต้นตระกูลเขาเพื่อทำเป็น
อืม
Family Tree อย่างเงี้ยครับผม
แล้วถ้าหากว่าเป็นภาพที่ไม่ได้เป็นภาพที่ครอบครัวเอามาให้นะครับเป็นภาพประวัติศาสตร์ซึ่งซึ่งเราจะเห็นอยู่ว่าเป็น
ครับผม
พระมหากษัตริย์หรือว่า เจ้านายในพระราชวงศ์หรือแม้กระทั่งข้าราชการผู้ใหญ่พ่อค้าประชาชนทั่วไปที่เป็นภาพที่คุณพีทเอามาทำเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วได้แหล่งที่มาของภาพมาจากไหนครับ
จริงๆผมต้องต้องใช้คำว่าต้องขอบพระคุณทางผู้ผู้ผู้ใหญ่ที่อยู่ทางหอจดหมายเหตุแห่งชาติเพราะว่าผมไปขอความอนุเคราะห์ที่นั่นคือเยอะมากตั้งแต่ที่เริ่มทำแรกๆแล้วก็ได้ข้อมูลภาพเก่าหรือการเข้าถึงค้นคว้าภาพเก่าๆที่หลายๆถ้าทุกท่านได้ตามเพจผมก็จะเห็นว่าบางภาพคือไม่ค่อยได้เผยแพร่
อืม
คือบางทีก็ไปเจอแล้วเอามาทำเป็นลงสีซึ่ง ผมผมผมกล้าพูดได้เลยว่าผมเอามาจากหอจดหมายเหตุแห่งชาตินะครับ
เป็นเป็นส่วนใหญ่นะฮะ
ใช่ครับ
ภาพเหล่านี้เนี่ยต้องถามในในเชิงของกฎหมายด้วยนะครับว่าเคยมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ภาพไหมครับ
ครับผม เคยมีครับแต่ว่าก็จะเป็นในเรื่องของการที่อ่า ที่ตัดลายน้ำที่ไม่ให้เครดิตเราแต่จริงๆก็ไม่ได้ถึงขั้นฟ้องร้องอะไรก็แค่เป็นเตือนจากทางทีมทีมทนายของเราไปก่อนว่า
อ๋อหมายถึงว่าภาพที่คุณพีททำไปแล้วแล้วมีคนอื่นเอาไปใช้โดยไม่ขออนุญาต
ใช่ครับเอาไปใช้ไม่ขออนุญาตก็ก็แค่แค่เตือนครับเพราะว่ายังไม่ได้ฟ้องแต่ส่วนมากคือจริงๆ
อ๋อครับ
ที่ที่ที่ถามในเรื่องกฎหมายมาก็คือจะทราบว่าเมื่อถึงถึงเป็นภาพที่ผมไม่ได้ไปจดลิขสิทธิ์แต่ลิขสิทธิ์มันครอบคลุมอยู่แล้วตามกฎหมายในในประเทศไทยอะครับผม
ครับแล้วหมายถึงว่าภาพที่เราไปเอามาใช้เนี่ยเราเคยติดปัญหาว่ามีคนมาว่าว่าภาพนี้เป็นของครอบครัวเขาหรือเป็นเป็นลิขสิทธิ์ของเขาอะไรบ้างไหมครับ
ครับผม คือเมื่ออันนี้จากที่ทราบจากทางหอจดหมายเหตุหอจดหมายเหตุแจ้งว่าทางหอจดหมายเหตุแห่งชาติเป็นเหมือนฮับฮับรวมภาพถ่ายเก่าแต่ด้วยความที่ลิขสิทธิ์ภาพอะครับคือลิขที่เป็นภาพบุคคลลิขสิทธิ์จะห้าสิบปีหมดเพราะฉะนั้นภาพที่ผมใช้
หลังจากที่ผู้นั้นเสียชีวิตไปแล้ว
อ่า ใช่ครับแต่ภาพที่ผมใช้คือมันประมาณเกินร้อยปีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเลยไม่มีเรื่องปัญหาลิขสิทธิ์ตรงนี้
ครับ ไม่มีประเด็นเรื่องนี้นะครับ
มันถือว่าเป็นลิขสิทธิ์ลอยที่ใครจะสามารถเอามาดับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงยังไงก็ได้ครับผม
แต่หมายถึงว่าภาพที่คุณพีทได้เอามาปรับปรุงเพิ่มสีเข้าไปแล้วเนี่ยก็ภาพนั้นก็จะเป็นลิขสิทธิ์ของคุณพีทขึ้นมาถูกไหมครับครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คราวนี้มาถึงประเด็นสำคัญที่ผมคิดว่าท่านผู้ชมทุกๆท่านก็จะต้องสงสัยนะครับว่า
ครับผม
ภาพต้นฉบับโบราณเนี่ยที่เป็นขาวดำนะครับคุณพีทรู้ได้ยังไงว่าตรงไหนที่ จะเป็นสีอะไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องรายละเอียดต่างๆของถ้าหากว่าเป็นภาพเจ้านายหรือข้าราชการ
ครับผม ครับ
ที่ประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับว่าตรงนี้เป็นสีอะไรหรือแม้กระทั่งว่า เสื้อผ้าหรือฉลองพระองค์ของแต่ละท่านนั้นนะเป็นสีอะไรคุณคุณพีทใช้หลักการยังไงในการพิจารณาสีครับ
ครับ คือการที่จะลงสีภาพภาพหนึ่งอะครับคือเราจะต้องมันเป็นเหมือนการทำ research เรื่องหนึ่งเลยว่าบุคคลในภาพคือใครและก็ องค์ประกอบในภาพมีอะไรบ้างก็คือมันจะเป็นการแยกองค์ประกอบอย่างเช่นถ้าเป็นเครื่องแบบเครื่องราชอิสริยาภรณ์ต่างๆคือเราจะมีประกาศและอ้างอิงสีตามอ่าในราชกิจจานุเบกษาหรือตามของของปัจจุบันที่เราเห็นอยู่หรือแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกฉลองพระองค์ต่างๆเราก็อาจจะมีการดูในในฉลองพระองค์ปัจจุบันหรือถ้าเกิดเป็นพวกที่เป็นแฟชั่นในยุคนั้นเช่นเป็นแฟชั่นยุควิกตอเรียนยุคอ่าแกสปี้อย่างเงี้ยครับก็คือเราจะต้องไปศึกษาประวัติศาสตร์แฟชั่นในสมัยนั้นว่าในสมัยนั้นโทนสีเขาใช้สีอะไรสีลูกไม้เป็นแบบไหนหรือ การที่เขาจัดวางสีในองค์ประกอบรูปเป็นยังไงครับ
ครับแน่ละบางทีเสื้อผ้าเราก็อาจจะไม่รู้สีที่แน่นอนแต่ก็พยายามจินตนาการด้วยถูกไหมครับให้ให้เกิดความกลมกลืน
ใช่ครับ เพราะว่าผมผมกล้าพูดได้เลยว่าในในรูปลงสีที่ผมทำเนี่ยจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมว่าของผมเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือความถูกต้องและอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือของเป็นจินตนาการที่เราที่ใส่เข้าไป เพราะยังไงผมผมก็เหมือนทุกท่านก็คงทราบว่าอย่างรูปขาวดำเนี่ยบางทีก็เราเกิดไม่ทันอยู่แล้วเราไม่เห็นอยู่แล้วว่า อ่าฉลองพระองค์หรืออาจจะเป็นสีสีผิวของอ่าเจ้านายหลายพระองค์เป็นยังไงแต่เราก็พยายามทำให้มันใกล้เคียงที่สุดเพื่อที่จะ อย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือความถูกต้องและใกล้เคียงแต่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเรื่องจินตนาการที่ทางศิลปินที่จะ แต่งเติมภาพลงไปอย่างเงี้ยครับผม
ครับแต่ว่าคุณพีทเองก็คงจะต้องมีความสนใจในเรื่องราวเกี่ยวกับ เครื่องราชอิสริยาภรณ์หรือเครื่องประดับต่างๆพอสมควรนะครับเพราะว่า
ครับผม
ผมเชื่อว่าหลายๆส่วนก็มีตำรับตำราที่ให้ข้อมูลว่า
ครับ
สีของแต่ละชนิดเป็นอย่างไรบ้าง
ครับผม
คุณคุณพีทมีความสนใจในเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง เครื่องเครื่องประดับต่างๆเหล่านี้มากน้อยแค่ไหนครับ
จริงๆต้องแบบว่าสนใจมากตั้งแต่เด็กๆคืออ่าอย่างก็คือชอบสะสมหนังสือทีนี้ก็เคยตอนเด็กๆ เคยเห็นหนังสือเล่มหนึ่งน่าจะเป็นของสำนักนายกที่เป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ไทยก็ดูแล้วเกิดความตื่นตาทำให้เรามันเป็นจุดประกายเล็กๆที่ทำให้เราแบบอยากจะรู้ถึงเรื่องราวต่อไปว่ามันจะมีอะไรตามมาจากนี้แล้วเมื่อวันหนึ่งที่เราได้มาทำเกี่ยวกับในเรื่องของภาพและบุคคลที่ต้องประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์พวกนี้เราสามารถที่จะตอบได้อย่างโดยอย่างถูกต้องว่านี่คือเครื่องราชชั้นอะไรตระกูลไหนหรือประดับยังไงครับ
ก็คือ สรุปว่าในงานของคุณพีทเนี่ยเรื่องของการ หาข้อมูลเนี่ยก็เป็นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่ง
ครับผม ใช่ครับเพราะว่าการที่จะทำอย่างหนึ่งเหมือนที่บอกครั้งแรกครับว่าเป็นเหมือนการทำวิจัยหรือ research อย่างหนึ่งเพราะว่าเราจะต้องมีการอ้างอิงทุกอย่างเพื่อที่จะกวาดรูปรูปหนึ่งจะออกไปสู่โซเชียลหรือสู่บุคคลทั่วไปเราจะต้องมีการมาอ้างอิงว่าเราจะอ้างอิงจากหนังสือเล่มไหนเล่มไหนเล่มไหนเพื่อที่ เอามาประกอบเป็นภาพภาพหนึ่งครับ
ครับทีนี้ผมสังเกตดูหลายๆภาพนะครับที่เคยเห็น อาจจะไม่ใช่ต้นฉบับแต่เป็นภาพที่เผยแพร่แล้วทั่วไปนะครับภาพโบราณ
ครับ
ส่วนมากหรือจำนวนไม่น้อยเลยที่มีความชำรุด
ครับ
เนื่องจากกาลเวลาที่ผ่านไปอาจจะมีรอยยับหรือมีรอยด่างมีอะไรต่างๆแต่ภาพของคุณพีทส่วนมากที่ออกมาเนี่ยจะเหมือนกับภาพที่ ทำขึ้นมาใหม่เลยคือคือคือไม่ได้ไม่ได้เป็นอารมณ์ของใหม่แต่หมายว่าคุณภาพของภาพเนี่ยจะ
เหมือนเพิ่งถ่าย
จะจะเหมือนกับว่าเพิ่งถ่ายใหม่ๆคุณพีททำอะไรกับมันบ้างครับ
ก็จริงๆในอ่าผมก็จริงๆผมจะเป็นการลงสีภาพในโปรแกรม Photoshop นะครับแล้วก็จะมีการอ่า retouch และปรับแต่งภาพในจุดที่เป็นใช้ใช้คำว่าเป็นการแก้ไขภาพเก่าดีกว่าก็คือว่ามันอาจจะมีรอยรอยต่างๆที่ตามกาลเวลาแล้วก็มีทำให้มันดูเนียนขึ้นหรือทำให้เป็นใกล้เคียงในปัจจุบันมากขึ้นแล้วก็หลักๆคือผมผมมองว่าเป็นการแต่งองค์ประกอบแสงสำคัญที่สุดในการทำภาพหนึ่งภาพซึ่ง อ่าถ้าเกิดเห็นภาพของอาจจะแบบหลายๆภาพเก่าๆอาจเรื่องแสงเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้รู้สึกว่าภาพไม่สวยแต่เมื่อมาลงสีปุ๊บภาพกลับมีชีวิตภาพกลับสวยงามขึ้นทำให้รู้สึกว่าเด็กหลายๆคนพอมาเห็นภาพลงสีก็ทำให้สนใจประวัประวัติศาสตร์มากขึ้นเพราะว่าเกิดการจุดประกายตรงเนี้ยครับ
คุณพีทครับ เนื่องจากว่าภาพที่อยู่ใน หอจดหมายเหตุแห่งชาติก็ตาม หรืออยู่ในการครอบครองของครอบครัว หรือว่าของใครก็ตามที่เป็นนักสะสมนะครับ
ครับผม ครับ
ผมก็มีความเชื่อว่าภาพเหล่านั้นเนี่ยโดยโดยสภาพแล้วเนี่ยเมื่อเวลาการเวลาผ่านไปก็จะย่อมจะต้องมีความเสื่อมถอยไปเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
น่าจะเป็น คำตอบที่ ที่ดีสำหรับปัจจุบันไหมครับว่าเทคนิคทางดิจิทัลเนี่ยจะช่วยรักษาภาพเหล่านั้นไว้ได้
อาอันนี้ผมเห็นด้วยนะครับเพราะว่าหนึ่งอ่าไฟล์เมื่อเป็นไฟล์ดิจิทัลแล้วครับก็คือว่ามันจะสามารถรักษารูปหรือรักษาสีที่มันได้ใกล้เคียงที่สุดเพราะว่าอย่างอย่างการที่จะลงสีภาพภาพหนึ่งครับด้วยความที่ผมจะเน้นเป็นภาพบุคคลเนาะซึ่งบุคคลทุกท่านที่ผมลงเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์อยู่แล้วซึ่งการที่เราจะเอาข้อมูลผิดๆมาทำให้ท่านพวกเนี้ยทำให้เกิดภาพจำที่ผิดมันเป็นการไม่รับผิดชอบต่อสังคมด้วยเพราะฉะนั้นน่ะถึงจะต้องทำข้อมูลหรือการ research ให้มันถูกต้องที่สุดเพื่อที่จะเมื่อภาพออกไปสู่สังคมแล้วทุกคนจะได้รู้เป็นมาตรฐานเดียวกันว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้อง ถูกต้องแล้วครับ
และแม้กระทั่งว่าอีกอีกห้าสิบปีร้อยปีข้างหน้าเนี่ยข้อมูลเหล่านี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ยังคงอยู่
ใช่ครับ
เป็นที่อ้างอิงได้สำหรับคนรุ่นต่อๆไปด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เมื่อตอนต้นรายการเราได้คุยกันถึงเรื่องของที่ผมได้พบเห็นมานะครับจากเพจของคุณคุณพีทก็คือ
ครับผม
Colored by
เซบาสเตียนพีซ
Sebastian Pete นะครับคุณพีทตัดสินใจยังไงถึงทำเพจอันนี้ขึ้นมาแล้วก็เริ่มต้นจากงานกี่ชิ้นแล้วก็รวบรวมกันยังไงแล้วก็มีเผยแพร่ได้ยังไงบ้างนะครับ
คือที่เริ่มต้นในการทำเพจนี้มาคืออย่างที่บอกครับเมื่อเมื่อความฝันในวัยเด็กเราได้รับการเติมเต็มแล้วเราก็อยากที่จะนำสิ่งนี้ไปจุดประกายให้กับคนอื่นด้วยเพราะว่าผมเชื่อว่าอย่างมีเด็กๆหลายๆคนที่ที่ผมเจอเป็นแบบอ่าคุยมาในเพจว่าพอเห็นภาพของผมแล้วเกิดความสนใจในเรื่องของทั้งการถ่ายภาพทั้งศิลปะหรือแม้กระทั่งประวัติศาสตร์ซึ่งผมว่านี่คือผม success ผมประสบความสำเร็จแล้วในการที่เอาภาพพวกนี้มาเผยแพร่เพราะนอกจากที่ความสวยงามและความถูกต้องทางข้อมูลทางประวัติศาสตร์แล้วก็ยังสามารถจุดประกายให้กับเด็กหลายๆคนที่เขาอยากจะมาในแนวของสายในด้านนี้ครับผม
ครับที่ผมสังเกตดูเนี่ยแล้วก็ทำให้เกิดความรู้สึกประทับใจเป็นอย่างยิ่งในเพจของคุณพีทก็คือว่า คุณพีทไม่ได้เสนอเพียงแต่รูปเฉยๆแต่ว่ามีเรื่องราวประกอบเกี่ยวกับท่านนั้นๆ
ครับผม ครับผม
แล้วก็เป็นเรื่องราวที่ที่บางครั้งเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะครับแล้วเป็นเรื่องราวที่ที่ ทำให้เราสามารถจินตนาการกลับไปได้ว่าภาพที่คุณพีทได้รื้อฟื้น มอบชีวิตให้กับภาพเหล่านั้นให้กลับมาอีกทีเนี่ยทำให้เรามองย้อนกลับไปอยากถามคุณพีทว่าเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นเกี่ยวกับแต่ละท่านเนี่ยที่มีรายละเอียดต่างๆซับซ้อนพิสดารเนี่ยคุณพีทได้มายังไงครับ
คือจริงๆผมในในเพจเนี้ยจะมีทีมงานเป็นเป็นพี่อีกท่านหนึ่งที่เป็นคนเขียนข้อมูลแต่ว่าด้วยความที่ผมอาจจะเป็น โชคดีในในในสายประวัติศาสตร์ที่ผม มีความรู้จักคุ้นเคยกับศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทราสุหรืออย่างแม่บุญธรรมผมคือหม่อมหลวงลดาวัลย์กมลาศ ซึ่งท่านสองท่านนี้ก็คือเก่งในด้านของประวัติศาสตร์พระราชสำนักอยู่แล้วหรือประวัติศาสตร์ทั่วไปหรือแม้กระทั่งอาจารย์วรชาติมีชูบทที่เก่งในเรื่องประวัติศาสตร์ราชสำนักรัชกาลที่หกซึ่งผมอยู่ในแวดวงของเหมือนนักปราชญ์ในประวัติศาสตร์ผมทำให้ผมสามารถที่จะสอบถามข้อมูลหรือแม้กระทั่งให้ทางอาจารย์หรือผู้ที่แบบรู้อย่างครับผมว่าสามารถว่าลองเขียนคอนเทนต์นี้สิหรือเขียนข้อมูลลงนี้สิอย่างเงี้ยครับผม
ครับ ท่านผู้ชมครับผมเชื่อว่าทุกๆท่านที่ได้ชมรายการในวันนี้ก็คงจะรู้สึกคล้ายๆผมก็คือมีความประทับใจกับผลงานอันน่าทึ่งของคุณพีทนะครับและคุณพีทเองก็ได้มาไขข้อข้องใจให้เรากระจ่างนะครับว่าจากภาพขาวดำซึ่งไม่มีข้อมูลสีใดๆเลยเนี่ยจนกลายมาเป็นภาพที่ ดูเป็นธรรมชาติสมจริงเหมือนกับเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้คุณพีทได้ใช้วิธีใดในการรังสรรค์สิ่งนั้นขึ้นมานะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณพีทอย่างยิ่งที่กรุณามาให้ความรู้เราในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ